สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูนะครับนี่ เป็ดผลัดขน เป็นยังไงนี่ครับ ดูขนเลยสังเกตดูได้นะครับ เต็มเล้าเลย เดี๋ยว พาไปชมกันในเล้านะครับว่ามันจะเยอะขนาดไหน โอ้โหเห็นไหมครับ เห็นขนเป็ดไหม จะหล่นผิดปกติเลยนะครับอ้าวมีไข่ ไข่หลงมาหนึ่งฟองเมื่อเช้านี้นะครับ ดู <laughs> พอกำลังจะได้ ตังค์นิดหน่อยเถอะ ครับ ผัดขนก็ได้นี่ ขน โลนเต็มเลยครับพี่น้อง ดู ขนร่วงเต็มเลย ไข่ลดนะครับ แต่ยังไม่ลดมากหรอก ตอนนี้ก็ยังอยู่ เปอร์เซ็นต์ที่น่าพอใจอยู่นะครับ ผัดขนนี่ร่วงเต็มเลยนะครับ ผัดขน บันทึกไว้ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ 12 เมษายน 65 ผัดขนไว้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่า เขาผัดขนช่วงไหนบ้างนะครับ เช้านี้ได้อยู่ที่70 ฟองนะครับ70 ฟองพอดี ปกติจะได้90 ฟองนี่ก็ลดลงไป เห็นไหมครับ สังเกตดูขนนี่ ขนจะเยอะ ครับ พามาชมแบบเรียวๆน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนครับ เนื่องจาก เมษายน น้ำขาด ฟาร์มเราไม่ได้เจาะน้ำบาดาลนะครับ เราใช้น้ำประปา ทีนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดน้ำไม่ค่อยไหลครับ หรือว่าจะเป็นว่าน้ำไม่ค่อยไหลด้วยเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูเป็ดที่ฟาร์มนะครับ ที่กับไข่เขาเนี่ยอันนี้ยังใบเล็กอยู่นะ ถือว่ายังเป็นไข่ที่ใบเล็กนะครับ ปกติเนี่ยเต็มเลย สองฟองนี่เต็มมือนะครับ อากาศร้อนๆเอา ภาพบรรยากาศเป็ดมาฝากกันนะครับ ดูดิ ขนเพียบ ที่ท่านได้รับชมอยู่นี้เป็นเป็ดอี้เหลียงนะครับ เนื้อไม่สาบ ไข่ ฟองใหญ่ไข่ตลอดนะครับเป็นทั้งได้ทั้งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่นะครับ นี่ ดูได้นะครับ พามาให้รับชมกัน บางคนถามว่า ทำไมเป็ด ขนฟูอะไรดีผมให้เขาเล่นน้ำบ่อยนะครับแล้วก็ คอกแห้งด้วย อันดับแรกคือเล่นน้ำเป็ดเขาชอบเล่นน้ำครับให้เขาเล่นน้ำเนี่ยขนเขาจะ ฟู อย่างเงี้ยนะครับตัวที่เห็นอยู่ เห็นไหม ตัวผู้จะหางงอนๆเห็นไหมครับตัวนี้ที่อยู่กลางกล้องเนี่ยนะครับ ตัวผู้จะหางงอนแบบนี้เลยนะครับเสียงแหบ ส่วนตัวเมียจะตัวนี้ตัวไหนนี่ตัวนี้ตัวเมียเห็นไหม เสียงจะดังๆนะครับ เอามาฝากกันวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับ